บัดนี้เป็นวันที่3มมกราคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่หนึ่งที่ข้าพเจ้านายธรรมชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายภาสูตภาริษและมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่1ชุมนุมเทวดาสมันตาจาก,ก่าวาเวสุอัตตาคานชันตุเทวตาสาสธรรมมังมุนิลาชันสาสุนันตุสาขาโมคาทังสาเคกามีมจรูเปคีรีสีคาลาตาเตจันตาลิเคพิมานีทีเปลาเทจคา,าเมตรูวนาคาหานีเคอาวัตุมฮิเกเต ภูมิมาเจยันตุเทวาสาราธาสลาวิสามียาขาคันธาพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนีวลังวัจจานังสาธวโมีสุนันตุธรรมสวนากาโลอายามพาทันตาธรรมสวนากาโลอายามพาทันตาธรรมสวนากาโลอายามพาทันตาบทที่สองบทสวด บูชาพััตนาไตยิมินาสกาเลนาพูดทางปิปูชิยามียิมินาสกาเลนาธรมังปิปูชิยามีอิมินาสกาเลนาสร้างขังอภิปูชิยามีบทที่สามบทกรรมพรระัตนาไตอาลหคังสม,มาสัมพุบุโธพระกวาพูดทางพระกวันตังอภิวาเทมี สวาค้าโตพะพะทธตาธโมธามังนามาสามีโสปฏิปันโนภระพุทธโตสร้างบังสร้างโภสร้างขังนำมาม,าม,นนามีบทที่สี่บทสวดนามัสการสิทธิคาถานามโมตาาัสสะภะคะวะโตรา,าโตสัมสามาสัมพุทธัสสะ นะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต u สสะภะ m ะว a s ตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่หบทสวดใจสรณคมนปัฏถะพูดทางสรณังคัจชามิทำมังสรณนังพระชามิสังขังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพูดทางสรณนังพัจฉามิทุติยามปีทัมังสรณังคระชามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจชามิตาติยัมปีพูดทางสรณนังคัจฉามิตาติยัมปี คำมังสารนังกชามีตาติยมปีสังขังสารนังกชามีบทที่6บทส่วนสัจจกิริยาาถาหน้าทีเมารนังอัังพุทธโธมีสารนังวะลังเอเตนาสัจจาวาเชนะโธทิเมห้นตุสัพพทาหน้าทีเมารานังอันังธรรมโมมีสารนังวะลังเอเตนาสัจจาวาเชนะโธทิเมห้นตุสัพพทาหน้าทีเมารนังอันยสร้างโคมีสารนังวะลังเอเตนา สัจจาวเชนาโซทมีโุสูตสาพทาบทที่7จพุทธ,ธานุสติอีติปิโสภควาลังสมมาสรุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุหะโตโลกวิดวงตโลโุริสาธรรมาสรัติสทาทธิวมนุษสร่างพุทโธภควาติบททีมม่8ธรรมานุสติสวาฆาโตภควาตตาโมสันทิติโกอักาลิโกเอิปัสิโก โ,โกปัญญายโกปาจตังเวทิตโกวินยูหิตีบทที่9สังขารุสติโสปฏิปันโนภคว,วาโตสราบภะคะสังโฆภูชปฏิปันโนภคว,วาโตสราบภะคะสังโฆยายาปฏิปันโนภคว,วาโตสราบภะคะสังโฆ สามีติปฏิปันโนภควาโตสาวัคะสังโฆยาทิ่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคาลาเอสาภควาโตสาวัคะสังโฆลาหุนายโยปาหุนายโยทากิายโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตะลังปุญญาเขตตังโลกัสาติบทที่สิบลัตนสูตร ยานีทาภูตานีสมากตาณีภูมมานีวายานิวะอัตตาลิกเฆสพเววัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตวโตอาโถปิสกักกาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทาสัพเพเมตังกะโลธาม a n u s ยาปชายาธิวาจลาโตจารจาลาติเยภลิงตัสมาหินีลักขา ทาอปามันตังยังกินจีวิตังอิทาวาหูลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาทิตาทาคาเตนาอิธรรมพีภูเทรัตนังปณิตังเอเตนาสัจเจนะสุวันตีโหตตขายังวิลาคังอะมาตังปณิตังยาทัตคะ สักกะสักย่งมุมีสมาหิตโตนาเตนาธรรมเนนาสมาธิิฐิอิธรรมปีธรรมีรลตนาปนีตังเอเตนัสัเจนัสวัติโหตุยามพุธาเสรษุปริวันนายีสุจินสมาธิมานันตลิกัญยามะหุสมาธินาเตนัสโมนาวิชาติอิธรรมปีธรรมีรัมมตนาปณีตังเอเตนัสัเจ นาะสวันติโนตูเยปุขลาอัาทาสตังปัทาธาจตตาลีเอตานีคียุคานีโหตีเตทากินายาสุขตาสาสาวกาเอเตสุสินามีมหัปาลานีอีธามปีสังเคราตนังปนีตังเอเตนาะสัจเจนาะสวันติโนตู เยสุปายุตามนาสาทาเทนานิกามิโนโคตมานาสาสนาหิเตปฏิปตาอามาตังพิไคหังสัทธามูทานิบูติงผู้ชัคมานาอิทัมปีสะเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวนติโหนิตยาธินทาคิโลปัทวินสโตยิฆาจารุงพิวาเตพีอาซัมปะกามปิโย ตาทูปมังสะปุริสังวาธรมิโยอริยสัจจานิอเวจังปัสสติอิธรมปีสร้างเกลตนางปนิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัชีหโวนตุเยอริยสัจจานิวิภาวตันติคัมภีรปเยนะสุเทศิตานิกินจปิเตหวติภูสัมปมันตาณเตภวันอัต ามามาที่ยันตีอิธรรมปีสั้งเครัตนาปนปณีตังเอเตนาัทเจนาสุกกาวันตีโคนตุสาหาวัสาทัสสนาสัมปทายาตาสสุธรรมาชาิตาภวันตีสกากยาทิถิวิจิกจจิตันจาสีลามพาตังวาปียาทันทีกินจีสตูหาปาเยียจาวิปมุโตชา จาพีธานาทีอาภาโพกาตุมอิธรรมปีซาเคลตนางปณิตังเอเตนาสาเจนาสวนุวันติหุนตูกินจาปีโซกัมมังกะโลตีปาปกังกาเยนาวาจายุทางเจตัสาวาอาภาโภโซตาสาัสปะติชาพายาอาพัมพตา ทิทาปัสสาบุตาอิธามปีสาเครตนาปณิตังเอเตนะสาัจเจนาสุวันติโคนตูวานาปกคุมเมพยาภูสิตาเคคิมหานามาเซปัทวัสมิงคินเฮตาทูปามังธรรมวลังอาเทสยินิพานาคามิงปรมังอิตายาอิธรมปีพุทธา ลาตะนางปณิตังเอเ,นเตนะสัตเจนะสวันติห้วนตุวาโลวาลยูวาลาทวูวาลาฮโลอ,อนุตโลธรรม,มวาลังอาทิไสยิธรรมปีผุเทลาตะนางปณิตังเอเ,นเตนะสัเตเจนะสวันติห้วนตุขีนางปุลานังนาวังนาทีสามภวังวิรตะจิตตาญาติเกภวันสมีเตคีนากีชาวิลุญหิชาธา นิพันตีทีลายาธายมปีโปอิธรมปีสร้างเคราตะนาปณิตังเอเตนาัสาเจนสัสวันตีโหตุยานีทาภูตานีสมาคตานีภูมพานีวายานิวะอาตาลิเคตาธาคตังเทว,วมนุซาปูเชติภูทังนามัสามสัสวันตีโหตูยานีทางภูตานีสมาคตานีภูมพานีวา ยานิวะอันตาลิเคตาธาคตังเทวมนุษาปูชิตังธรรมังนามสาสะมาสุวัน,นติโหตุยานีทางภูตานีสมาคตานีภูมิพาณีวายานิวะอันตาลิเคตาธาคตังเทวมนุษาปูชิตังสร้างคังนามสาสะมาสุวัน,นติโหตูบทที่สิบเอ็ดอาดานติยะผลิตสัพพะโลคาวิมุต วินิมุตโตสพหาสันตาปาวชิตโตสัภเวลามาติกันโตนิพุโตจะตัวังภาวะสัพีติโยวิวันชันตุสัพพโลโววินันสตัตโมาเตภวันวันตาลายโยสุขีติคาโยโกภาวะาอาภิวาทานาซีลิสสะนิจังวุธาปจ,จายิโนจัตตาโลธรรมาวทันติ อายุวันโนสุข้างพระลังบทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูเอวันเมสุตังเอกลางธมรมยังปะกวาคายายังมิหาลตีคายาสีเซสาทิงทุคูสาหาเซนาตาลโาโคภะงวะิีคูอามันเตสีสาพังภิขเวอาทิตตังกินจาพิขเวสัพังอาทิตังจักคูภิขเวอาทิตตัง ลูปาอธิตาจจกคูวิญญาณาังอธิตังจกคูสัมภาโอาอาทิโตยามปิทังจกคูสัมภาษาปัญจายาอุปปัชติเวทาธตังสุขังวาสุขังวาอทุขามานะสุขังวายามปีอธิตังเกนาอธิตังอธิตังราคาหีนาโทสะคีนาโมหะหีนาอาทิตัง ต่างชาติยาชลามนาเนนาโสเกหิปลิเทเวีทุเกหิโทมนาเซหิอุปายาเซอาทิตันติวาทะมีโสตังอิทังสัทธาอาทิตาโสตาวิญญาณังอาทิตังโสตัสัพพาโสอาทิโตยามิทังโสตัสัมภาสสะ ปัญจายาอุปัญชติเวทีตังสุขังวาสุขังวาอาทุคามาสุขังวายัมปีอาิตตังเกนาอาทิตังอาทิตังลาคขหินาโทสา,ากินาโมหกินาอาทิตาชาติยาชาลามาลาเนนาสโสเกหีปัลิเทเวหิทุเกีโทมะนาเซีอุปญญายาเซีอาทิตตันติวาธามี ขานางอธิตังคันธาอธิตาขานางมิทยานางอธิตังขานาสภพัสวาธิโตยามปิทางขานาสะพัสปาญจยาอุปปัชติเวทิตังสุขขั้วาทุกขั้วาอาทูคามนุสุขขังวาตามปีทังตังเกนาอธิตังอธิตังลาคันหินาโตสาคินาหู โทหะกินาอาทิตังชาติยาชลามนาเนนาโสเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโอมนานเซหิอุปายาเซหิอาทินตันติวาธามิชีวะหะอาทิตาลาสาอาทิตาชีวะหะวิญญาณังอาทิตังชีวะหะสัพพะโสอาทิโตยามปิทางชีวะหะสัพพะ สาปัจยาอุปาปัญสติเวทิตังสุขังวาสุขังวาอัตุขามนัสุขังวาตัมปีอธิตังเกนาอธิตังอทิตังลาคันคีนาโสทาคีนามุภาพคีนาอทิตังชาติยาชาลามาลาเนนะสุเกหิปะริเทวีธุเกหิโทมนาสีหิอุปายาเสหิอทินตันติ วาธามีกาโยอธิตโตโพธาธาพาอธินตากายวิญญาณังอธิตังกายาสามภาโสอธิโตยามปีทางกายาสามภาษาปัญจยาปันสาติเวทายตังสุขังวาสุขังวาอธุขามนุมาสุขขังวา,งวาตามปีอธิตังเกนาอธิตังอธิตังลาคันขีนา โสาขีนาโมหาคินาอธิตังชาติยาชาละมนะลานีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนาเซหอุปายาเซหิอธิตันติวาธามิีมนโนอธินโตธรรมาอธิตามนโนวิญญานังอธิตังมนโนสาภาโสอธิโต ยามปิทางมโนสาภาสาปัญญาาอปัญชาติเวทายตังสุขังวาสุขังวาอธูกามนุสุขังวาตามปีอธทิตังเกณะอธทิตังอาทิตังลาคันหินาโทสากินาโมหาหินาอธทิตาังชาติยาชาลามาลาเนนาสโขเกีปริเทเวีโุเกี โทมนาเซหิอุปายาเซหิอทินตันติวาธามีเอวงาาังปัสสาปีเขเวสุตวะอริยาสาวะโกจากขุสมิปีนิพินธาติลูเปสุปีนิพินธาติจากขุวิญญาณีปีนิมพินธาติจากขุซัมภาเศตีนิพินธาติยังปิทางจากขุซัมภาสาปัญจายะ อุปป,ปัญชติเวทายตังสุขั้งวาสุขังวาอทุกามาสุขังวาตัสามีปีนิพินทตีโซตัสามีปีนิพินทัตีสาธิสุปีนิพภะพินทัตีโซตาวิญญาณีปีนิมพินทัตีโซตัสัพพาสาาปีนิมพินทัตี ยมปีทางโซตาซมปภาษาปัญจยาอุปันชติเวทายตังสุขังวาสุขังวาอธุขามาสุขังวาตาสมีปีนิพพินทาตีคานาสมีปีนิพพินทาตีคันเทสุปีนิพพินทาตีคานางวินาเนปีนิพพินทัตีคานาสัมภาษาปัญจายา อุปาชาติเวทายตังสุขังวาสุขังวาอุขามาสุขังวาตาสเมีงปีนิพินธาติชีวะพายาปีนิพินธาติเลเซสุปีนิพินธาติชีวะห้าวิญญาณีปีนิพินธาติชิวะหาสัมภะเซล เศีนิพินทติยมปิทังชีวะหาสัมภาสสรสปัญจยาอุปัญชาติเวทายตังสุขขังวาสุขขังวาทุขามนนาสุขังวาตาสมีปีนิพินทติกายาสมีปีนิพินทติโพธาเพสุปีนิพินทติกายาวิญญาณีปีนิพพินทติกายาสัมภาเสปษ <mel> ีนิพินนาติ ยามปิทางกายาสร้างภาษาปัญญาโอปัชาติเวทายตังสุขขังวาสุขขังวาอาธุคามาสุขขังวาตาสมีตินิพินทันตีมาสมีตินิพพินทานติธรรมีสตีนิพพินทานติมโนวิญญาณีตีนิพพินทานติมโนสร้างภาษาปัญญาอุปัจจาติเวทา พี่ตังสุขัาาข้างวาสุขั้างวาอทุคามาสุขั้างวาตาสมิตีนิพินธตินิพินธต,นนธตีวิลาชาติวิลาคาวิมุจติวิมุสมิติวิมุตตามิติญาณังพิทธิกีงชาติผูสีตังพัมมัจายิยะยังกาตังสาลนิยังนาปาลัง อิทาตายาติปะชานาติติอิทามาโวจา่าภควาอตตามานาเทธีคุภควาโตภาสิตังอาพินันทุกัสสเมจจาปนาเวยากาลนาสมิงกายมานีตาสาิกคุสหัสันสาอนุปทายาอาซาวิเหจิตานิวิมุจิสุติ